สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม Honor of Kings อีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้เราก็อยู่กับเกาเชียหลีนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือจินน่าใน อาร์ โอ วี ตัวที่เป็นหลงจีนอ่ะหมุนๆคล้ายๆทัสซิมอะนะครับ
Though you're slightly off tempo, we still sound great together.
ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่อง ดนตรีจีน ที่ชื่อว่าอะไรเนี่ย อันนี้เรียกว่าอะไรอะเครื่องดนตรีจีนเครื่องเครื่องเล่นเครื่องเล่นสายอะจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ เจอกับใครวะเนี่ยโอ้ยเจอกับไอตัวเนี้ยตัวทรายอะตัวทรายใน อาร์ วี อะเติมเติมเอาละครับ carry หลง carry หลงเฮ้ยเอาอย่าให้มันรอดเฮ้ยย่าเฮ้ยเอาต้องหมดแล้วเนี่ยเออเอาให้หมดตามตามตามนี่ไงล่ะเรื่องหิวขอให้บอก
Staying alive? Ha! This is your final countdown!
คลิปเข้ายังอะ ยังไม่เข้า <laughs> กลับเลนก่อนเลนกลางเรา มีประเด็นแล้วเราไม่เฝ้าเลนอีกแล้วไง
Mosh pit!
เอ้าโหฟิกเกอร์เหรอตามไปได้เพื่อนให้เกียรติเลยให้เกียรตินายเปิดนั่นแหละเดี๋ยวเรารอรัดเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนไม่ให้
Rock on!
ต้องดูนะครับว่า support เราจะดึงแม่นแค่ไหนถ้าดึงแม่นก็คือจบอะงานเนี้ยชิวอะมาแล้วมาแล้วดึงแล้วเอ้ยดึงโดนด้วยเป็นไงต้องเอาแล้วล่ะฟาร์มเขานี่แหละอย่าให้ฟาร์มเขาเกิดเราไปช่วยล่างก่อนนะครับ
Your ghastly wails and howls will...
ทิ้งเลน ตลอด
Though you're slightly off tempo, we still sound great together.
เรานี่ เฮ้ย ต้องตาม carry ต้องตาม carry โอ้โหไอ้นี่มันมี skill ดีดีนะผมเล่นไปแล้วไอ้ตัวเนี้ย carry ตัวเนี้ยโดนสลัดเนี่ยแล้วก็จำชื่อไม่ได้แล้วด้วยนี่ไงเลือดเหลือแค่นี้จะรอดหรือไงเฮ้ยต้อง double kill แล้วไหมต้อง double kill แล้วโอ้โหเป็นงานนี่ว่าไอ้หนุ่มแปลงร่างรู้งานรู้ว่าจะขิดแล้วแปลงร่างเลยอะใช้ได้แหลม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 เอ้าโอ้โหหนีหนีได้ไง flicker มา flicker กลับไม่โกงอย่าให้ของเรามีนะครับเดี๋ยวจะโชว์พลังบ้าคลั่งให้ดู ปาไม่เกิดแล้วเลย ไม่เกิดแล้วเลย เราเฉิดฉายแทนละ นี่แหละ ปาล์มฝั่งนู้นไม่ได้เกิดแล้วครับ เจอทีมเราเข้าไป
Screaming and howling to your new song.
ลุมอย่างเดียว
It'll be so rad.
มาดิ นี่ล่ะ บาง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  ชงบางบาง จะได้กินทั้งคืน
An ally has been slain.
Perfect harmony.
มาช่วยแล้ว อย่าให้มันรอด อย่าให้มันรอด นี่ไง เดินหมดแล้วครับ สามเลน เฮ้ย มันรอด เอ้ย มันนึกว่าจะรอดซะแล้ว แปลงร่างแล้วไงอะ แปลงร่างเหรอ เอาไหมล่ะ ดึงมาดิ ดึงมาดิ เฮ้ย ยากดึงไม่โดน เฮ้ย อย่างนี้ต้องเอาแล้ว จังหวะนี้ โอ้โห มันเติมเลือด เติมไม่ขึ้นครับ <laughs> ไม่พอนี่ไง ดึง เออ โอ้โห ให้มันแม่นๆอย่างนี้ เอาละดูดอะไรครับเนี่ย
I own the stage!
กะคอมโบทีเดียวอยู่เลย ไม่คิดว่าเราจะลาดมั่งเหรอ
Sorry.
ไม่รู้ซะแล้วว่าเราเป็นใคร
Though you're slightly off tempo, we still sound great together.
เรามันนัก ลาด แต่เราดันป้อมมั่งไหมล่ะ ยิบดันป้อม
Gather and invade their jungle.
มาเลยเพื่อน โดดไปไหนวะ โอ้มองไม่เห็นนี่ไงนี่ไง ล้ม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  เออ เลือดด้วยเป็นยังไง แป๊บเดียว แป๊บเดียวเลือดเต็มดูดเลือดรัวมาก เหมาะนะครับ เหมาะมาก เหมาะกับรูนดูดเลือด ไอเทมดูดเลือดนะ สำหรับตัวนี้
Take down their
แนะนำเลย
Pit!
ลองไหมล่ะ พ่อหนุ่ม ใครคนข้างลองไหมล่ะ
I will rock you!
ลองไหมล่ะ จะลองหรือจะลองไม่เห็นเหรอ เลือดเด้งรัวขนาดนี้
Staying alive? Ha! This is your final countdown!
แรงจัดแล้วตอนนี้บอกเลย
An ally
You're slightly off tempo, we still sound great together.
enemy in our jungle. Help me get rid of them.
อยู่นี่
Enemy missing.
เห็นอยู่เนี่ย เนี่ ย
Watch out for ganks.
เห็นอยู่ ไปเอา เอาป่ามาต่อไหม เดี๋ยวเราจะเวทป่าไหม เพื่อนไม่ตามอ่ะ
Your ghastly wails and howls
เอาเพื่อนดูดแล้ว ดูดแล้ว
perfect harmony.
<laughs> ดูดอะไรวะน่ะ
Not ready yet. Legendary.
ไอตัวดูดนี่ผมยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย ไม่กล้าเล่นเหมือนท่านผู้ชมกลัวดึงไม่โดน เฮ้ยเอ้ย ไอ้ย่านี่ไงรอสกิล ปักเขาให้
I own the stage!
ตัวอะไรวะ สกิลของตัวไหนวะตัวนั้น อ๋อไอตัวเมดมันแน่ๆ
Add screaming and howling to your new song. It'll be so rad.
นี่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 ลีดลีดลีดมาแต่ไกลเลยนี่นี่เป็นไง
Amazing! Unbelievable! Awesome!
จากว่าล็อกอะ เดอะล็อกของคอยอะ
Been enhanced. Cannons moving out.
เอาหางดูดเลือดก่อนครับ เดี๋ยวเรา
An ally has been slain.
Let's turn this place into a massive mosh pit!
เฮ้ย ความความ เฮ้ยความหลง สามหาว
Staying alive?
สามหาวแล้ว
This is your final countdown!
มาดิล่ะมาดิล่ะมาดิล่ะ มาดินี่ไงเจอเขาให้ โหถ้ามีอันตินี่ยาวเลยเนี่ย
I own the stage!
เฮ้ยอ้อมมันไม่มันอยู่ไหนวะเนี่ย
Rock on!
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ต้องเอาแล้วนี่อันติมาแล้วต้องเอาแล้วบอกเลย ต้องการอะไรครับ โอ้โหยังกระโดดหนีไม่ได้อีกนะ อุ้ยเกือบขีด เลือดแป๊บ ขนาดไหวอย่างนี้ยังง่วงเลยท่านผู้ชม เป็นพับจีนี่หลับคาจอ
The off tempo, we still sound great together.
เฮ้ยย่าดึงโดนแล้วดูดเลยเฮ้ยถูกต้องแล้วครับ คุณทำได้ดีมาก คุณทำได้ดีต้องหมดแล้วแต่จังหวะนี้ต้องหมดแล้ว ต้องหมดแล้วโอ้โหเราไปแข็งอีกก็ดีโอ้เวรกรรม
In perfect harmony.
ฉันว่าเราก็โอ้โหดึงดึงสวย ถือว่าดีดึงป่ามา เลือกได้สวยอะครับ carry carry โดดทำไมหนุ่ม หนุ่มโดดทำไม โดดทำไมหนุ่มนี่ไงล้มล้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแทงมันจะเล่นเรา หมดแล้วเดหมดหมด skill แล้วดิ ให้มันออกมา นั่นแหละมาสองมาสอง มาสอง มาสองแล้วบอกไหว
Awesome!
แทงไม่เข้าเลยเนี่ยเรา แทงฝั่งนู้นนะไม่ใช่แทงฝั่งเรานะ ดูของเราเข้าไปแล้วเห็นปะ โอ้มันหนีอ่ะ จบเลยดีกว่าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆโอเคเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับไปละ สวัสดีครับ